เนี่ยมันมีของคนอื่นเนี่ยที่เอาไปประกอบมันถึง สรุปรายงานมาแบบนี้ผมเองในฐานะประธานผมก็ต้องยืนนะฮะ พรุ่งนี้ผมเองเนี่ยก็จะพูดให้น้อยที่สุดนะฮะพูดให้น้อยที่สุดแต่ว่าผลจะเป็นประการใดก็อยู่ที่เพื่อนสมาชิกนะครับแต่ว่าวิปนี่ทราบแล้วล่ะฮะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแต่เพื่อนสมาชิกเนี่ยผมอยากให้เราเนี่ย ก็คง ก็คงไม่ไม่ไปเห็นต่างมากเพราะว่ามันจะมีผลเพราะว่าท้องถิ่นเนี่ยเขาเอาตามกรรมาธิการเสียงข้างมากนะครับมันมันจะเป็นผลลบกับกับพรรคเรานะครับยังไงผมขอฝากนะครับก็กราบเรียนท่านนายกนะครับอพอดีผมพัฒนาสัพพโสท่านนายกพ่อน้องแจมนะครับก็ขอบคุณท่านประธานครับ
เรื่องของท่านพัฒนาสัพพโสนะครับ เมื่อวานในที่ประชุมวิปมีมติแล้ว แล้วก็ได้เรียกสาม
พอจัดสรรเวลาเสร็จเอาไม่มีเสียใจนิดหน่อยนะคะแต่ว่า <laughs> อาทิตย์นี้ก็ขอรีบมาเลย ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณสสทุกท่านก่อนเลยที่เรา สภาไม่ล่มเลยใช่ไหมท่านวิสุทธิ์
ครับผม
ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องต้องขอชมทุกๆคนนะคะที่ที่ร่วมมือกันนะคะทำให้การประชุมเป็นไปได้อย่างดีนะเมื่อมีวาระต่างๆอะไรก็จะสามารถ ประชุมต่อเนื่องไปได้นะคะมันก็จะไม่ติดขัดอันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านจริงๆที่ทำงานหนักนะคะไม่ว่าจะเป็นในสภาเองหรือว่าข้อมูลการเตรียมข้อมูลการไปอยู่ในสภาก็ตามเนี่ยทุก process มันสำคัญมากๆก็ต้องขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะจากใจเลยแล้วก็ขออนุญาตตบมือให้ตัวเองอีกครั้งได้ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะก็นะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วก็จะได้พักกันสักหน่อยนะคะแต่ว่าจริงๆระหว่างพักเนี่ยก็คงจะมีหลายหลายหัวข้อที่ต้องคุยกันนะคะแล้วก็ต้องเอ่อเราอาจจะคุยกันในวงเล็กๆหน่อยเพื่อจะว่า อะไรที่สงสัยนะคะจะมีคำตอบให้นะในทุกๆเรื่องนะคะ เรื่องต่อมาค่ะก็ประชาสัมพันธ์เลยว่าจะมีการลงพื้นที่ครม.สัญจรนะคะจังหวัดเชียงใหม่วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ นะคะแล้วก็เชียงรายวันที่หนึ่งธันวานะคะก็โดยก็มีรัฐมนตรีท่านอื่นๆเนี่ยก็ลงพื้นที่ด้วยนะคะแล้วก็ในเขตของการตรวจราชการในในจังหวัดอื่นๆด้วยก็ขอให้สสนะคะทำเรื่องเสนอขึ้นมาด้วยมีปัญหาอะไรบ้างในพื้นที่นะอันนี้จะได้สามารถพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็
ใจได้ครับ ท่าน เลขาวิปมีเรื่องชี้แจงครับ
เรียนท่านประธานครับท่านนายกท่านรัฐมนตรีและเพื่อนสมาชิกครับ ราษฎรจัดไว้ จำนวนหนึ่งคนต่อหนึ่งฉบับ หากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือผู้แทนคนหนึ่ง จะเสนอกระทู้ตามลำดับ ก่อนหลังที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจัดไว้ตามข้อดังกล่าว
ใจได้ครับ ท่าน เลขาวิปมีเรื่องชี้แจงครับ
เรียนท่านประธานครับท่านนายกท่านรัฐมนตรีและเพื่อนสมาชิกครับ ขออนุญาต